สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน อีสานร้อยแปดมาแล้ว มาแล้วจ้า มามื้อนี้สิพาไปเบิงอีกหนึ่งพิธีกรรมมงคล ที่หลายคนฮู้จักและก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี มักเฮ็ดในพิธีกรรมต่างๆ เพื่อความเป็นสิริมงคล นี่ค่ะ บรรยากาศพิธีบายศรีสู่ขวัญ หรือสิเอิ้นอีกชื่อหนึ่งว่า พิธีสู่ขวัญมักเฮ็ดขึ้นในทุกโอกาส ทั้งในคราวที่ประสบโศกหมานคัก ประสบเคราะห์ร้าย คราวต้องพลัดพรากจากไกล คราวกลับมาสู่ถิ่นฐานบ้านเกิด หรือว่าคราวที่มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญในชีวิตบ่ว่าสิเป็นงานบวชงานแต่งงาน เข้ารับราชการทหาร ได้งานใหม่เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้น บัดยามบ่สบาย เจ็บไข้ได้ป่วยก็เฮ็ดได้ค่ะบ่สบาย แปลว่าไม่สบายค่ะ ในพิธีบายศรีสู่ขวัญก็สิใส่เครื่องเซิ้นขวัญ เอิ้นว่าบายศรีเฮ็ดด้วยใบตอง เย็บเป็นกรวยเรียงกัน แล้วก็ประดับด้วยดอกไม้สดที่จัดเป็นระเบียบอยู่บนพาน แล้วก็สิมีเส้นฝ้ายไว้สำหรับผูกข้อมือ พิธีช่วงนี้เขาเอิ้นว่าการผูกแขนค่ะ ทางเบิดนี่ เป็นการแสดงความชื่นชมยินดีซอยให้เกิดสิริมงคลต่อผู้เข้าร่วมพิธีข้าเจ้าเชื่อกันว่า เป็นการต่อชีวิตคน เสริมบารมี สะเดาะเคราะห์ก็ได้ ให้พ้นจากความโศกร้าย มาฮอดยามนี่บอกได้เลยว่า พี่น้องคือสิได้เห็นวิถีชีวิตที่หลากหลาย คือสิเฮ็ดให้เฮาม่วนซื่นเฮาแซวม่วนกรูม่วนคักขนาดกับ อีสานร้อยแปดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ